สวัสดีค่ะ พี่อาลีน่ามาเที่ยวนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะก่อนค่ะลูก
Hallo.
โอ้โม โมอยู่ไหนคะลูก โอ้ โอ้ ไม่รู้ว่า ถ่ายวิดีโอวันนี้มันชัดหรือเปล่านะ ให้เพื่อนๆดูวิวรอบๆ so อาลีน่าซักมาให้ โอ้เด็ด <laughs> อาลีน่า ยูฮู
Wow, das ist schön.
ชิน
Schön.
ชิน ชินโฮโอเค <laughs> ไฮ Komm.
1, 2.
เดินมาเจอเขาโดดร่มพอดีเลย ได้วิดีโอมาให้เพื่อนๆดูด้วยเลยค่ะ
Five, three, hop, hop, hop. Hop, hop. แล้วก็จะไข่
กุ๊ก
ไข่
กุ๊ก
ไข่ไข่ ไข่ ไข่
อาลีน่าเล่นอยู่ตรงนั้นค่ะ มีเด็กๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีเด็กเยอะมาก ผู้ปกครองพาเด็กขึ้นมานะคะ มาเล่นบนนี้ค่ะ เป็นที่ให้เด็กเล่นนะคะ มีของเล่นเยอะแยะมากมาย เล่นฟรีทุกอย่าง ไม่ต้องเสียตังค่ะ เราจะได้เสียตังก็ แค่ซื้อตั๋ว ขึ้นกระเช้า เท่านั้นเองค่ะ แต่ก็จะมีบอกว่าเด็กอายุกี่ปี ถึงได้จ่ายตังค์และ เด็กอายุ กี่ปี ถึงกี่ปีจะไม่ต้องเสียตังค์อะค่ะ ตรงนั้นก็เป็นที่สำหรับปีนเขา สำหรับพวกชอบปีนเขาเนาะ ไม่ว่าเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้ แต่ต้องมีอุปกรณ์ที่ safety เนาะ อากาศข้างบนนี้ค่อนข้างเย็นนะคะ มีแดดแต่ไม่ร้อนค่ะ เย็นค่ะ ค่ะ มาม่าก็เดินมาดูพี่อารีนานะคะ นี่ไง สาวน้อยของเราเล่นอยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็นของเล่นอีกหนึ่งอย่างที่เด็กๆชอบเล่น แต่สำหรับที่เด็ก โตนิดนึงนะคะ สัก 4-5 ขวบขึ้นไป น่าเล่นได้ เด็กๆอย่างอารีน่าคงเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันอันตรายนะคะ <laughs> โอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ แบบนี้เล่นต้องมีผู้ปกครองนะคะ อันตรายค่ะ นะคะ อันตรายค่ะ ต้องมีผู้ปกครองไปด้วยนะคะ สาวน้อยของเราก็สนุกสนานนะคะ แต่อารีน่าไม่กล้าไปเล่นตรงกลางนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่กล้า ให้แม่จับมือนะคะ แล้วก็กระโดดอยู่ใกล้ๆค่ะ ค่ะ วันนี้สาวเลยสะใภ้เยอรมันก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ ที่ประเทศออสเตรียนะคะ ค่ะ ฝากช่องสาวเลยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวเลยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ บ๊ายบาย